มาแล้วเนาะ กลับบ้านค่ะวันนี้ได้ประมาณสิบตัวนะคะ ก็ตัวใหญ่คละกันไป เริ่มเหลือน้อยแล้วนะเอาค่อยมาเก็บบ่อยแล้วกันเนี่ยอยู่ตามซอกนี่นะ โอเคเตรียมกลับบ้านนะคะ Let's go กันได้แล้ว go back โอเคค่ะ Go home ไม่ใช่ go back go home โอเคเห็นไหมคะ เขาครบอยู่ นี่เขาอยู่ตามธรรมชาติเขานะคะ เผลอไม่ได้ตัวนี้จะไปไหนอะ จะไปไหนแล้วเรา เริ่มไม่ครบจำนวนแล้วนะ